แล้วก็ไปต่อกันที่อีกหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ของประเทศไทยนะครับกับการแข่งขันแบดมินตันไทยแลนด์มาสเตอร์ครับเมื่อวานที่ผ่านมาครับอิคคิวพณิชพลนะครับเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวของไทยครับเป็นคนเดียวเลยนะครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรายการนี้แต่น่าเสียดายครับพลาดท่าพ่ายไปและคว้าได้เพียงรองแชมป์ครับ การแข่งขันแบดมินตันรายการปรินเซสสิริวัณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ 2026 ครับรายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 300 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พร้อมชิงเงินรางวัลรวมกว่า 250,000 เหรียญสหรัฐครับหรือประมาณ 8,500,000 บาท แข่งขันที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ เมื่อวานที่ผ่านมาเป็นรอบชิงชนะเลิศของทุกรุ่นครับไฮไลท์ของทัพนักกีฬาแบดมินตันไทยนะครับอยู่ที่ประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศครับอิคคิวพณิชพลธีระรัศกุลนะครับนักแบดมินตันไทยมืออันดับ 36 ของโลกครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับโมซากิอุไบดิลล่ามืออันดับ 44 ของโลกจากอินโดนีเซียครับ สถิติการพบกัน 2 ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นทางอิคคิวนะครับที่ทำได้เหนือกว่าครับเอาชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้งนะครับทำให้รอบชิงชนะเลิศรอบนี้เนี่ยดูแล้วอิคคิวน่าจะเป็นต่ออยู่พอสมควรครับ เกมการแข่งขันในเกมแรกครับทั้งคู่สู้กันได้อย่างสนุกครับและก็อิคคิวมีโอกาสที่จะปิดเกมได้ในช่วงท้ายด้วยนะครับในจังหวะที่เขาเนี่ยขึ้นนำอยู่ 19-16 แต่สุดท้ายครับกลายเป็นอิคคิวเนี่ยพลาดไปเองปิดเกมไม่ได้ครับแล้วโมซากิครับก็เร่งเครื่องขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำ5แต้มรวดครับปิดเกมแรกไปได้ครับ 21-19 นะครับส่งผลให้โมซากิขึ้นนำก่อน 1-0 เกม ขณะที่เกมที่2ครับรูปเกมในช่วงต้นเนี่ยยังคงสนุกสูสีเหมือนในเกมแรกนะครับแต่ในช่วงท้ายกลายเป็นอิคคิวครับที่กลับเข้าสู่ฟอร์มตัวเองและเล่นได้แน่นอนกว่าครับเบียดเอาชนะไปได้ในช่วงดิวส์นะครับ 22-20 ครับทำให้อิคคิวเนี่ยตามตีเสมอ 1-1 เกมครับต้องไปตัดสินกันในเกมสุดท้าย ซึ่งเกมตัดสินครับทั้งคู่เนี่ยเปิดเกมแรกกันอย่างสนุกเลยนะครับแต่ในแต้มตัดสินช่วงท้ายเกมครับเป็นทางโมซากิที่เล่นได้แน่นอนกว่าครับและก็เฉือนเอาชนะไปได้ 21-19 ครับทำให้จบเกมครับโมซากิอุบาดิลาครับเอาชนะอิคคิวพณิชพลไปแบบสนุกครับ 2-1 เกม 19-21 22-20 และ 19-21 ครับส่งผลให้โมซากิอุบายดิลาครับคว้าแชมป์แบดมินตันปรินเซสสิริวัณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ 2026 รายการเวิลด์ทัวร์ระดับซูเปอร์ 300 ไปครองครับพร้อมถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพร้อมรับเงินรางวัลไป 18,750 เหรียญสหรัฐครับหรือประมาณ 600,000 บาท ส่วนอิคคิวนะครับคว้ารองแชมป์ในรายการนี้ครับพร้อมเงินรางวัล 9,500 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 300,000 บาทนะครับซึ่งภายหลังการจบเกมครับอิคคิวก็ให้สัมภาษณ์ว่าจะนำข้อผิดพลาดไปปรับปรุงแก้ไขและก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับพร้อมกล่าวว่าความพ่ายแพ้ในเกมนี้เนี่ยไม่ใช่จุดจบครับแต่เป็นจุดเริ่มต้นของเขาในเส้นทางนักแบดมินตันอาชีพ ส่วนโปรแกรมต่อไปของ อิคคิว นะครับจะเดินทางตามไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีมนะครับเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันแบดมินตันเอเชียทีมแชมเปี้ยนชิพ 2026 นะครับหรือศึกแบดมินตันเอเชียประเภททีมที่จะทำการแข่งขันในช่วงระหว่างวันที่ 3-8 กุมภาพันธ์นี้ที่เมืองชิงเต่าประเทศจีนครับไปฟังเสียงของอิคคิวพณิชพลกันหน่อยครับ
วันนี้ครับก็แอบเสียดายครับก็แบบ แต่ก็ไม่เสียใจครับเพราะทำดีที่สุดแล้วก็ น่าจะ กลับไปแก้ไขข้อบกพร่องแล้วก็ลุยใหม่ครับ คือเขาคือเรียกว่าไงเราก็เห็นแบบเราก็เหมือนแบบเราเจอกันบ่อยอยู่แล้วหมายถึงเราจะไม่ได้แข่งด้วยกันแต่เราก็เห็นเขาตีอยู่ก็ คือเขาก็พัฒนาเหมือนคู่แข่งเราครับมันคือแข่งกันนะครับอยู่ที่ว่าวันนี้ใครทำได้ดีกว่าซึ่งวันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขาเพราะเขาก็ทำได้ดีกว่าเราจริงๆก็พอใจครับแต่ก็แอบเสียดายครับแบบนิดเดียวแต่แบบ ร่างกายอาจจะไม่พร้อมแล้วบวกกับแบบพอร่างกายไม่พร้อมเนี่ยอาจจะไปพะวงเยอะเกินไปอย่าง ก็อาจจะถ้าดูหน้าก็อาจจะเห็นได้ชัดว่ามีตากุ้งยิงด้วยแบบน่าจะภูมิตกครับ ก็แอบเสียดายเกมแรกครับนำ19-17 แล้วโดนปาดก็เสียดายครับส่วนเกม3ก็ผมมองว่าโมเมนตัมเกมครับเพราะว่า ร่างกายเราก็ไม่เหมือนเกมแรกแล้วบวกกับ เขาเรียกว่าสไตล์คล้ายๆกันชิงไหวแบบเขาเรียกชิงความได้เปรียบก็อาจจะเป็นที่เขาทำได้ดีกว่าครับวันนี้ต้องให้เครดิตเขาครับ ก็ น่าจะแก้ไขเป็นรูปแบบเกมแล้วก็ อาจจะ เป็นเรื่องการตัดสินใจในเกมครับผมมองว่าวันนี้ผมยังตัดสินใจได้ไม่ดีพอครับก็เดี๋ยวบินไปพรุ่งนี้ ไฟ 9 โมงก็บินไปช่วยทีมชายทีมหญิงชิงแชมป์เอเชียทีมก็ จะทำให้ดีที่สุดครับก็ฝากติดตามผลงานพวกเราทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยครับผมโอ้ก็ผมขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาเชียร์ในสนามครับผม ประทับใจมากก็คือเป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่ดีเลยครับผมมองว่านี่ไม่ใช่จุดจบครับนี่เพิ่งเริ่มครับในเส้นทางอาชีพผม ผมมองว่า อยากให้ติดตามพัฒนาการผมไปเรื่อยครับอย่าไปซีเรียสว่าวันนี้แพ้แล้วผมจะไม่สู้แล้วผมมองว่า ผมจะทำทุกๆที่ผมลงไปในทุกสนามให้ดีที่สุดครับ
ทัศนคติดีแล้วก็อย่างที่เห็นนะตาขวานี่บวมอยู่เลยนะครับที่
ครับ ใช่
อิคคิว บอกเป็นตากุ้งยิงนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันครับเพราะว่า อิคคิว เนี่ยเพิ่ง 20 ปีเอง
ถูกต้องครับยังเป็น
อายุ 20 ถือว่าเป็น
ดาวรุ่งอยู่เลย
ชาย generation ใหม่
ถูกต้องนะฮะก็เสียดายครับเราเกือบจะได้เรียกว่าชายเดี่ยวในรายการ
ครับผม
Thailand Master นะแต่ว่าก็ได้แค่รองแชมป์ไป แต่ว่าก็เดี๋ยวรอเชียร์ในรายการถัดไปนะครับในศึกการแข่งขันแบดมินตันแบบทีมในเอเชียทีมแชมเปี้ยนชิพที่ประเทศจีนนะครับ